สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาผัดหมี่ชมพูนะคะ เส้นหมี่ก็จะใช้เป็นหมี่สดนะคะ จะเหนียวนุ่มแล้วก็เส้นไม่แข็งมากนะคะ ก็จะมีต้นหอม ถั่วงอก แล้วก็น้ำตาลปี๊บนะคะ แล้วก็หัวหอมซอย น้ำมะขาม แล้วก็จะมีไข่นะคะ อันนี้ไข่เราจะเจียวบางๆแบบไม่ใส่น้ำมันนะคะ แล้วก็น้ำซอสนะคะ เราก็ได้ใส่น้ำมันแล้วก็เอาหอมแดงไปเจียวให้เหลืองนะคะ ใส่น้ำมันปานกลางนะคะ ไม่จนไม่เยอะมากนะคะ แล้วก็ผัดหอมให้เขาสุกให้เขาเหลืองหอมเลยนะคะ หอมแดงก็เริ่มสุกแล้วนะคะ เราก็ใส่น้ำตาลปี๊บเลยค่ะ ตามด้วยน้ำมะขามนะคะ แล้วก็ตามด้วยน้ำปลาดีนะคะ แล้วก็ผัดให้น้ำตาลเขาละลายให้เข้ากันนะคะ จากนั้นเราก็คลุกน้ำซอสน้ำตาลปี๊บน้ำมะขามคลุกเคล้าให้เข้ากันเลยนะคะ จากนั้นเราก็จะเติมน้ำเลยนะคะ น้ำซอสนะคะ แล้วก็ผัดให้เข้ากันนะคะ ต้องขออภัยด้วยนะคะ บางทีมีเสียงอะไรเข้ามาบ้าง เราก็ชิมรสชาติให้ชอบตามที่เราชอบนะคะ เราก็จะเอาหมี่ใส่กันเลยค่ะ แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันเลยนะคะ หมี่กับน้ำซอส เปิดไฟอ่อนๆนะคะ เปิดไฟแรงเดี๋ยวเส้นเขาจะไหม้ติดกระทะได้นะคะ เราก็เปิดไฟอ่อนๆแล้วก็คลุกเคล้า ให้เข้ากัน
ใสสะอาดมากเลย ระหว่างรอปลาก็ย้ายมาทำเครื่องลาบแซ่บๆแบบเบสิกก็ไม่ได้มีอะไรมากครับ น้ำปลา น้ำมะนาว พริกป่น ข้าวคั่ว และจะใส่ผักสมุนไพรเยอะนิดนึง ทั้งพริกขี้หนู หอมแดง ใบมะกรูด
เนี่ยขออนุญาตใช้ส้อมนะคะ เขาจะเข้ากันดีนะคะ
เป็นเมนูที่ได้ทั้งความแซ่บและความอร่อยเนื้อปลาช่อนทอดที่ผสานรสชาติเข้ากันได้อย่างลงตัว จานนี้ราคา สี่ร้อย บาทครับ เมนูต่อมาเป็น signature
เราก็คลุกเคล้าให้เข้ากันเปิดไฟอ่อนๆไปเรื่อยๆค่ะ
ของทางร้านเลยเมนูง่ายๆแต่อร่อยมากครับ การันตีได้เลย ทุกคนต้องสั่งปีกไก่กรอบนอกนุ่มในมัน
จากคลุกเคล้าเข้ากันดีเราก็จะใส่ถั่วงอกเลยนะคะ
เหนียว มีพริกกับน้ำจิ้มหรือว่า
แล้วก็ตามด้วยต้นหอมค่ะ
เครื่องแบบขายดีมากๆแนะนำให้มาลองนะครับจานนี้ราคา หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท มากันที่ต้มแซ่บๆกันบ้างครับนี่คือต้มแซ่บรวมมิตรหม้อไฟราคา หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทครับที่จะมีทั้ง
คลุกเคล้าไปสักพักพอให้ผักเขา นิ่มนะคะ เราก็จะปิดไฟกันเลยค่ะ
ร้อนสดโล่งๆอร่อยมากเลยทีเดียว แล้วก็จะมีเป็นแกงอ่อมหมูเจ็ดสิบบาทเหมือนกันนะ
หรือบางทีก็ไม่ต้องสุกมากนะคะ ผักก็ทานกรอบๆได้เลยค่ะ
อร่อยแปลกใหม่ดีนะฮะ
อันนี้ปิดไฟแล้วนะคะ ก็จะไม่ให้ผักสุกมาก
ซอสเค็มๆหอมๆแค่ข้าวอย่างเดียวก็อร่อยแล้วนะครับแล้วยังมีส้มตำไทยมาตัดรสเพิ่มความเปรี้ยวหวานสดชื่นได้เป็นอย่าง
ก็เป็นอันเสร็จแล้วค่ะ ผัดหมี่ชมพูนะคะ หรือหมี่แดงนะคะ ที่เรียกกันบางคนก็จะใส่ เต้าหู้ทอดด้วยนะคะ แต่อันนี้ใส่ใส่ไข่นะคะ
เปรี้ยวหวานเค็มเผ็ดนิดๆอร่อยลงตัวในแบบของผัดไทยโบราณแล้วก็ขายในราคาไม่แพงจานนี้แค่ เจ็ดสิบบาทเท่านั้นเองแล้วก็จะมีน้ำตกคอหมูย่างครับก็ราคา เจ็ดสิบ เหมือนกันจานนี้ก็อร่อยตามมาตรฐานทั่วๆไปคอหมูนุ่มชิ้นใหญ่เต็มคำนะครับซุปหน่อไม้ก็ หกสิบบาทครับของแท้ต้องใส่น้ำใบยะนางแบบนี้นะครับแล้วก็ปรุงรสแซ่บๆคำว่าซุปในภาษาอีสานนี่ไม่ได้หมายความว่าเป็นต้มที่ซดน้ำ
ก็ ตักเสร็จแล้วเราก็เอาไข่วางโรยหน้าเลยค่ะ ก็เป็นอันเสร็จแล้วค่ะ ผัดหมี่ชมพูนะคะ ก็ฝากคลิปหมี่ชมพูไว้อีกหนึ่งคลิปนะคะ ถ้าชอบก็ กดติดตามให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
แปลกแต่อร่อยดีราคา ห้าสิบบาท